สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรครบล่าง ประจำงวดที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ แนวทางของสูตรครบล่างนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้อาจารย์จะตามครบล่างของชุดขอรวยด้วยคนนะคะ แล้วก็ไปใช้สูตรของ เอ่อ พี พี เอส ยี่สิบเก้า ช่วยด้วยนะคะ เนื่องจากงวดที่แล้วมันยังเข้าอยู่นะคะ แล้วก็จะมี N Double No ของ เอส สอง นะคะท่านผู้ชม อาจารย์จะนำมาฝากตัวที่ไม่มาของล่างนะคะ อีกทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน สาม ตัวเลขนี้อาจจะไปชนกับของเอ่อชุดขอรวยด้วยคนนะ หรืออาจจะไม่ชนก็จะได้ตัวที่ไม่มาถึง ห้า ตัวด้วยกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีตัวที่มาอ่าอยู่ถึง ห้า ตัวนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเช็คด้วยกันเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูช่องที่คงเหลือก่อนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเอ่อลองเช็คดูให้ก่อน คลิปนี้ก็มีประโยชน์นะคะ สำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบสองตัวล่างนะ นี่ค่ะ แนวทางของครบล่างอาจารย์จะตามของสูตรชุดขอรวยด้วยคนนะ ซึ่งเดินดีระยะยาว บัดนี้ก็ ยี่สิบสาม งวดนะ เราลองมาไล่ตัวเลขของตัวที่ไม่เดินนะคะ อันนี้จะเป็นของสูตร เอ่อ พี พี เอส ยี่สิบเก้า นะคะ ซึ่งเป็นสูตรระยะยาว เหมือนกับ เอ่อ เดินมาเท่ากันกับขอรวยด้วยคนเลยนะคะ แต่มันคนละสูตรกันนะคะ สูตรไม่เหมือน สูตรไม่เหมือนกันนะ แต่ระยะการเดินตั้งแต่งวดที่ออก สองหนึ่ง เลยนะคะ สองหนึ่ง ห้าหนึ่ง สองสาม แล้วก็ ห้าหนึ่ง รอบสอง ห้าศูนย์ ห้าสี่ สามสอง สามหก แปดห้า ศูนย์หก แล้วก็ แปดเจ็ด อันนี้อาจารย์ตัดมาที่ แปดเจ็ด เป็นระยะกลางๆนะคะ มาทำมาให้ดูแค่ครึ่งเดียวนะคะ ก็คือ หนึ่งถึงสิบ งวดเข้ารวดนะคะ อันนี้เรามาเริ่มที่งวดที่ สิบเอ็ด กันนะ นี่ค่ะ งวดที่ สิบเอ็ด เรามาเช็ค อันนี้คือของ เอ่อ พี พี เอส ยี่สิบเก้า นะคะ จะไม่มีเลขสี่กับเลขศูนย์ มันจะไม่ชนตรงนี้นะคะ สามห้า แล้วก็สี่ศูนย์ เลขตัวหนึ่งก็คือของ เอส สอง นะ เลขหก งั้นเราก็สามารถตัดออกไปได้เลยนะ ก็คือ สี่ศูนย์หก สี่ ศูนย์ แล้วก็หก นี่ค่ะ ตัวเลขมันก็จะเหลือที่ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า อันนี้จะเป็นสูตรเก่านะคะ สูตรเก่า อาจารย์จะเขียนไว้ฝั่งขวามือนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาดูตรงนี้ด้วยกัน เราไล่ของ เอ่อ พี พี เอส ยี่สิบเก้า กับ เอส สอง ไปก่อนนะคะ ต่อมา เราก็จะมาดูงวดที่ สิบสอง นะ เก้า กับ ห้า แล้วก็ สี่ มันจะมีตัวชนเลขเก้านะคะ ตัวนี้อาจจะเหลือเยอะหน่อย เพราะมันมาชนเก้าตัวนี้ งั้นเราก็จะตัด ตัดสี่ ตัดห้า ตัดสี่ ตัดห้านะ ตัดได้สองตัวนะคะ นอกนั้นเก้ามัน มันตัดไม่ได้นะ ก็จะมีหก ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด หก ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด สาม เหลือน้อยบ้างเยอะบ้างนะคะ ก็มีประมาณห้าตัว ถ้ามันตัดได้จริงๆมันจะตัดได้ห้าตัว ถ้ามันมีตัวซ้ำก็จะ ก็จะตัดได้น้อยค่ะ แบบนี้ เนี่ยตัดสองแปดเจ็ดก็ตัดไม่ได้นะคะ ตัดได้แค่สองกับแปด พี พี เอส ยี่สิบเก้า นี่จะเป็นสองกับแปดนะ แต่ตัว S นี่เป็น เป็นเลขเจ็ดมันมาชนตัวนี้ ดังนั้นก็จะเหลือหกตัวนะคะ ก็คือสี่ห้าหกศูนย์ หนึ่งสาม น้อยตัวลงไป ต่อมางวดที่สิบสี่ มีตัวไม่มาอยู่หกสอง สองซ้ำนะคะ ก็คือได้หกตัดได้หกกับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดสาม ต่อไปงวดที่สิบห้า เราจะไม่ใช้นะ เจ็ด สาม แล้วก็สี่ เจ็ดซ้ำนะคะ ตัดได้สามกับสี่ ก็จะเหลือสอง แปด เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง ต่อไปงวดที่สิบหก หนึ่งกับเจ็ด แปดชนนะคะ ก็ตัดได้หนึ่งเจ็ด สามสี่ห้า เก้าศูนย์สอง ต่อมางวดที่สิบเจ็ด ตัวที่เราไม่ใช้ก็คือสี่ ศูนย์ชนห้า ก็ตัดได้สี่กับห้า เหลือหกเจ็ดหนึ่ง สองเก้า สองสามเก้า ต่อไปงวดที่สิบแปด พี พี เอส ยี่สิบแปดนะ ยี่สิบเก้านะคะ พี พี เอส ยี่สิบเก้า จะไม่มีหกกับสอง แล้วก็ เอส สอง ไม่มีเลขห้า หกสองห้า เพราะฉะนั้นตัดได้สองกับห้า จะเหลือสามสี่เก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่งเจ็ด ต่อไปงวดที่สิบเก้า อ่า ตัดได้แค่ตัวเดียวนะคะ อันเนี้ยเห็นไหม สองสี่ อันนี้ก็สองซ้ำ แล้วก็หก อันนี้ก็หกด้วย งั้น สองชน ตัดได้เลขหกนะ เก้าศูนย์หนึ่ง ห้าเจ็ดสามแปด งวดนี้เยอะที่สุดเลย เพราะว่ามันเป็นตัวซ้ำ ถ้าเป็นตัวซ้ำตัวเลขมันก็จะเหลือเยอะ นะ ต่อมางวดที่ยี่สิบ ยี่สิบงวดนะ สองแปดแปด พี พี เอส ยี่สิบเก้า นี่ สองกับแปด อันนี้ก็ดันเป็นเลขเดียวกันอีก เลขแปด เพราะฉะนั้นมันก็จะสองก็ชนนี่อีก อ่า ก็ตัดได้ เอ่อ ตัวเดียวคือเลขแปด ตัดตัวเดียวนะ เลขแปด ก็จะเป็น เก้าศูนย์หนึ่งห้า หก เจ็ด สาม อันนี้เท่ากันเลย เหลือเท่ากันเลย สองงวดติดกันนี้ มันมีตัว มันเป็นตัวซ้ำอะ ถ้าเราคำนวณมาได้เป็นตัวซ้ำ มันก็จะ การจะมาตัดตัวที่จะเราจะคัดเลือกเนี่ย มันก็จะได้ตัดได้น้อยตัว ตัวเลขก็จะเหลือเยอะนะคะ อันนี้คือ แปดกับสี่ สามนะ โอ้ อันอย่างเงี้ยดีค่ะท่านผู้ชมเห็นไหม อันนี้ห้าเจ็ด อันนี้แปดสี่ และนี่สาม เท่ากับเหลือแค่ห้าตัวนะคะ ถูกตัดไปห้าตัว นี่แหละ แบบนี้ดีนะคะ ห้าตัวเราก็ยังมีโอกาสเอาตัวเด่นมาตัวดึงได้ ยืนตัวไหนสักตัวหนึ่งนะ ตรงนี้ก่อนแล้วกัน สอง สาม สี่ แปด นี่ตัดใกล้ๆกันเลยเลย สาม สี่ แปด เหลือสอง เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง ทำไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาไล่ใหม่นะคะ มีเวลาเยอะไม่ต้องกลัว สำหรับ พี พี เอส ยี่สิบเก้า นะคะ ศูนย์ หก แล้วก็สาม อันนี้ชนไปหนึ่ง อันนี้จะเหลือหกตัวนะ ชนศูนย์ไปเหลือ นี่ เหลือสอง ศูนย์ หก สาม ก็จะเหลือหกตัว อาจารย์ก็จะตัดหกกับสามออกไป หกอยู่นี่ สามอยู่นี่ ก็เหลือเจ็ด แปด เก้า แล้วก็สี่ ห้า หนึ่ง จะไล่คัดไปเรื่อยๆนะ ตัวไหนที่ไม่เกี่ยวข้องกับขอขอรวยด้วยคนนะ อาจารย์จะคิดซะว่ามันสูตรมันหลุดนะ เราต้องหาจุดยึดนะคะ ว่าเราจะตามที่สูตรไหนนะคะ อาจารย์จะตามขอรวยด้วยคนกับ พี พี เอส ยี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็ N เอ่อ S เอ็น เอส สอง นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็มีหนึ่งกับสามใช่ไหม มีเก้า งวดที่เราจะใช้นะ ห้า เนี่ยเท่ากับไม่ซ้ำเลยค่ะท่านผู้ชม ถ้าสูตรหลุดนะ สูตรที่อาจารย์คาดว่าอาจารย์จะตามมันหลุด อาจารย์ก็ถือว่าเราไม่มีโชคแล้วกันเนาะ แต่ถ้ามันเข้านะ เราก็มีโอกาสกดหนักได้นะคะ ถ้ามันเข้างวดไหนเราก็ฟื้นคืนชีพเลยนะคะท่านผู้ชม อาจารย์ก็ทำให้เต็มที่แหละ หนึ่ง สาม เก้า ห้า สี่ อาจารย์จะตัด เก้า ตัด ห้า ตัด สี่ ตัวเลขที่จะยังคงเหลือก็คือ แปด ศูนย์ หก สอง และ เจ็ด เหลืออยู่ ห้า ตัวตามคาดเลยค่ะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้ เมื่อเราตัดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เรามาดูแนวทางของตัวเลขที่เราตัดนะคะ งวดงวดแรกนี่มันจะเหลือห้าตัวใช่ไหมมันออกมาที่แปดเจ็ดนี่ งวดที่ผ่านมานี่ก็แปดเจ็ดตัวนี้เลยนะคะมาแล้วมาอีกได้นะคะท่านผู้ชมสองศูนย์ ศูนย์หก เก้าหนึ่ง เนี่ยตัวเลขที่เราหมายตาอยู่ก็คือช่องฝั่งนี้ อ่าเก้าหนึ่งสองหก ห้าศูนย์ดูที่ว่าเราบีบมาแล้วมีทางเลขไหมหกสาม สามหนึ่ง ห้าแปด เจ็ดเจ็ด หกหนึ่ง แปดเจ็ด เดี๋ยวจะไล่ให้แล้วขยับให้ดู ห้าศูนย์ หกสาม สามหนึ่ง ห้าแปด เจ็ดเจ็ด หกหนึ่ง แปดเจ็ดอ้าว งวดนี้นะ ไม่เยอะอะไรนะคะก็คือ ถ้ากรณีเราจะยืนหลักหน่วยเนาะ มีหลักหน่วยห้าแปดเก้าศูนย์แล้วเรามันจะ ตัวที่สวยที่สุดก็คือเลขแปด ถ้าเรายืนเลขแปด มันก็จะจับได้แบบนี้เลย ก็จะมีตัวเลข ศูนย์แปด หกแปด สองแปด แล้วก็ เจ็ดแปด แค่นี้นะคะ อาจารย์จะจับตามที่เราเรียนมานะ ตีกรอบไว้ก่อน ถ้าเรายืนแปด ศูนย์แปดหกแปดสองแปดแล้วก็เจ็ดแปด อ่าถ้าเรายืนแปด แล้วมันจะมีบางสูตรนะคะ เอ่อตัวเลขที่น่าสนใจก็จะจะมีอยู่ตัวชุดนี้นะสองเจ็ดแต่ถ้าเป็นสองเจ็ดนะมันจะไม่มีหลักสิบหลักหน่วยนะคะหมายถึงว่าหน่วยล่างจะต้องหลุดไปนะ สองเจ็ดมันได้แต้มเก้าด้วยนะคะแต้มได้นะแต่ว่าหลักหน่วยล่างมันจะไม่มีนะคะเพราะว่าเราคำนวณได้หน่วยที่เลขแปด ตัวนี้ อาจอาจจะเพิ่มตัวนี้สองเจ็ดถ้าหลักหน่วยหลุดนะ ถ้าหน่วยล่างระยะยาวหลุดก็จะเป็นสองเจ็ด ต้องเอาสองไว้หลักสิบเนาะสองเจ็ด ยังไงมันต้องติดเลขคู่นะคะ ถ้าเป็นเลขคี่อย่างเงี้ย มันมีอยู่ตัวเดียวมันจะก็คือตัวเบิ้ลนะที่เป็นเจ็ดเจ็ดมันออกไปแล้วตรงนี้นะคะคิดว่าไม่น่าจะมาอีกเพราะอาการโอกาสการเบิ้ลมันก็ค่อนข้างยากเนาะก็จะมีตามนี้ ตามนี้เลยนะคะ ศูนย์แปดแต้มแปดมีนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นหกแปดแต้มไม่มีนะคะสองแปดแต้มแปดมี เจ็ดแปดเจ็ดสองสิบสี่เป็นสิบห้าอันนี้ไม่มีนะเพิ่งจะออกไปแปดเจ็ดนี่จะเป็นเจ็ดแปดนะ อันนี้ก็เป็นสีเหลืองไปแล้วก็สองเก้า อืม ตอนนี้นะ อาจารย์คิดว่าตัวนี้สวยนะเนี่ย สองแปดเนี่ย หกแปดเป็นสิบสี่เจ็ดสองสิบสี่เป็นสิบห้าไม่มีนะ ศูนย์แปดแล้วก็ ตัวนี้ได้อยู่นะเผื่อถ้าถ้าหลักหน่วยมันหลุดนะ หกแปดเป็นสิบสี่ กับเจ็ดแปดนี่ไม่น่าจะไม่ไม่ค่อยสวยนะก็จะมีแค่นี้ศูนย์แปดหกแปดแล้วก็สองแปดตามนี้เลย อ่ะ อาจารย์ทำมาฝากให้นะเดี๋ยวจะลดหน้าจอให้ดูแค่นี้พอ ประมาณนี้ แล้วก็มีตัวเด่นนะคะท่านผู้ชมเด่นที่อาจารย์คำนวณแบบทางร้อยมาลัยไว้ มันน่าจะมีตัวติดแต่ว่ามันติดอยู่แล้วนะเนี่ยตัวนี้มันจะไม่ติดนะสองเจ็ดเนี่ยมันจะไม่ติดเลขแปดมันจะมีห้าเก้าสี่นะ ห้าเก้าสี่เอาอยู่นะก็เหลือเลขแปดตัวเดียวเพราะฉะนั้นก็มี ศูนย์แปดหรือว่าสองแปดนะ ฝากไว้ให้คิดนะข้อคิดนะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำไว้ คลิปหนึ่งแล้วกันจะได้จำได้เนาะ อาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะเด่นตัวที่ดินสอเนี่ยคือห้าเก้าสี่แปด งวดที่แล้ว สูตรนี้นะอยู่ด้านหลังเนี่ยมันเข้าอยู่นะคะอยู่ข้างหลังเล่มนี้แหละที่อาจารย์เขียนไว้ แต่งวดนี้อาจารย์ลอกมาด้วยดินสอตรงนี้แหละมันจะมีห้าเก้าห้าเก้าสี่แปด เพราะฉะนั้นถ้าเป็นห้าเก้าสี่อยู่ตรงนี้เลย ก็จะเหลือเลขแปดตัวเดียวไปชนกับหลักหน่วยล่างที่เราคำนวณได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็มีศูนย์แปดแล้วก็สองแปดนะคะ อ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ